สวัสดีครับ มื้อนี้มวยไทยเจ็ดสีครับ บรรยากาศการชั่งน้ำหนักครับ เอาบรรยากาศการชั่งน้ำหนักตัวของนักมวยที่สิชกในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสี นัดประจำวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 มาแจ้งให้ทราบครับว่าน้ำหนักผู้ใดมาขาดมาเกิน มาลดจังใดครับ เพื่อประกอบข้อมูลในการรับชมศึกมวยไทยเจ็ดสีมื้อนี้ครับ คู่มวยมีการเปลี่ยนแปลงบ่ ไปเบิ่งกันครับ คู่แรกนะครับ คู่แรกในการถ่ายทอดนะครับ เริ่มการถ่ายทอดเป็นผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร มื้อนี้เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็นนฤเดชครับ นฤเดช นฤเดชเพชรเกียรติเพชรครับผม พิกัด 102 ปอนด์ คู่ชกเปลี่ยนมาเป็นทางด้านวังไพรถสวยจ่าเจตนะครับ วังไพรมาเสริมแทน เนื่องจากคู่ชกเก่าของผักบุ้งถอนตัวออกไปไม่พร้อม คู่ที่สอง ไก่ทองพียูผ้าใบ เดิมที่ขึ้นไว้ครับ เพชรวิเศษ เพชรเกียรติเพชร เพชรวิเศษบ่พร้อม ถอนตัวออกไป ทางผู้จัดดึงเอาเด็กดอยทีเอสมวยไทยมาเสริมแทนครับ พิกัด 126 ปอนด์ เจอกัน แล้วก็คู่รอง คู่รองเป็นทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power นะครับ เจอกับไข่มุกขาว เบสชะอวด ยังคงเดิมครับ บ่มีการเปลี่ยนแปลงครับ พิกัด 127 ปอนด์ แล้วก็คู่เอก ปีใหม่เอราวัณ 123 ปอนด์ เจอกับดอกไม้ป่า อันนี้ก็ยังอยู่ครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อ้าว มาเบิ่งน้ำหนักครับ ผู้ใดมาขาดมาเกินเท่าใดครับ มื้อเช้านี้สดๆร้อนๆครับ ชั่งผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ คู่แรก ผักบุ้งมา 102.6 นะครับ ลดไป .6 ปอนด์นะครับ คู่ชก วังไพร วังไพรรถสวยจ่าเจต มวยแทน มวยแทนมาน้ำหนัก 101.2 มาขาดไป 0.8 ครับ ไก่ทองพียูผ้าใบ มาพิกัด 126 มา 125.8 ขาดไป 0.2 คู่ชกเด็กดอยมา 126.8 เกินไป 0.8 ครับผม คู่รองคู่เอกครับ พยัคฆ์สุรินทร์ JP Power พิกัด 127 มา 127.2 ลดไป 0.2 คู่ชกไข่มุกขาวเบสชะอวด พิกัด 127 มา 128.8 เกินไป 1.8 ก็พอดีพองามครับ บ่ถือว่าหลายปานใด แล้วก็คู่เอก 123.4 ครับ ปีใหม่เอราวัณมา 123.4 ดอกไม้ป่ามา 123.2 พิกัด 123 ปอนด์ ก็ถือว่าบ่มีผู้ใดเกินน่าเกลียดครับ เกินก็คนละเล็กละน้อย แล้วก็มีมาขาดบ้าง ถือว่าน้ำหนักตัวอาทิตย์นี้มาดีเลยทีเดียวครับผม ที่นี่สิให้มวยมักมวยชอบครับ ตัวเดียวกลับบ้านครับผม มวยรักมวยชอบตัวเดียวกลับบ้าน จะเป็นใครบ้าง มารับชมรับฟังกันครับ เริ่มกันที่ คู่แรกเลยครับคู่แรก นฤเดชเพชรเกียรติเพชรหรือว่าเจ้าผักบุ้งครับ เดิมๆผักบุ้งก็เห็นมาต่อยหลายครั้งแล้วครับเจอกับมวยแทนวังไพรถสวยจ่าเจต ผักบุ้งนี่ล่าสุดก็ไปชนะน็อกแสนเพชร วอเลียมสวรรค์นะครับอยู่ราชดำเนินครับชนะน็อกยกแรก คู่ชกส่วนคู่ชกวังไพรถสวยจ่าเจิดนี่สองไฟหลังก็ชนะแก่ง พีบุญหลายหรือว่า โรงเรียนราชวินิตบางแก้วแก่งตัวนี้ก็เป็นอดีตยอดมวยเด็กครับ วังไพชนะมาได้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแต่ว่า มื้อนี้เสียที่ที่มาเสริมมาแทนคู่นี้เจอกับมวยในรายการอย่างผักบุ้งนี่ก็ เห็นผ่านตากันมาหลายแล้วครับเป็นมวยที่ คล้ายๆว่า แบ่ง พละกำลังยังบ่เป็นนะครับ ยืดหยุ่นเกมการชกยังบ่เป็นครับ มีเท่าไรใส่เบิดเป็นมวยปอดน้อยครับผักบุ้งนี่เป็นมวยปอดน้อยบ่ฮู้จัก แบ่งพละกำลังการชกบ่จักยืดหยุ่นรูปเกมครับ ยัง ยืนระยะบ่ค่อยดีปานใดครับสำหรับผักบุ้งแต่ว่ามือได้เปรียบเป็นมวยตัวยืนในรายการครับผม ถ้าคู่นี้นี่ผม ชอบไปที่ตรงขามครับตรงขามมวยแท่นครับ มองมาฟอร์มหลังๆนี่ก็ ถือว่าชูไว้สวยครับหน้าร่องครับหน้าร่อง แต่ว่าถ้าต่อบ่แพงก็ เอียงไปทางออกไปเขาผักบุ้งก่อนแต่ว่าถ้าต่อแพงเนี่ยร่องหน้าร่อง ลองทางด้านวังไพรถสวยจ่าเจตครับผม ตื้นๆก็ค่อยขยับขยายนะครับ คู่สองครับคู่สองไก่ทองพิวผ้าใบ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับฟอร์มหลังนี่ ชนะพลิกชนะเจ้า นิติกรสวนน้ำทานคีรีอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ครับชนะอยู่ต่างจังหวัดส่วนเด็กดอยคู่ชกมวยแท่นครับมาเสริมแท่น ล่าสุดนี่แพ้ทหารเอกนายกเอเทท่าศาลา ฟอร์มหลังๆคู่นี้นี่เคยใช้บริการกันมาแล้วครับเป็นทางด้านไก่ทองเอาชนะไป รอบนี้ไก่ทองมวยจังหวะครบเครื่อง บูดูดันมัดเท้าเข้าศอกเคยชนะมาครับ ส่วนเด็กดอยประเภท โป้งนับโป้งน็อกปิดบัญชีแต่วันนี้มาแทนครับเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกแล้วก็ สภาพร่างกาย คู่นี้เอียงไปทางมวยในรายการครับ ถ้าไม่พลาด โดนหมัดโดนศอกน่าจะในน่าจะตีตัวเดียวครับน่าจะหนังม้วนเดิมครับผมสำหรับไก่ทองพียูผ้าใบ คู่รองครับคู่รองเป็น พยัคฆ์สุรินทร์ JP Power หรือว่าสิทธิ์เจการนะครับ ฟอร์มหลังๆเนี่ยก็เป็นมวยจังหวะ ฝีมือครบเครื่องนะครับฟอร์มหลังๆเนี่ยก็ แพ้เสียงข้างมากรุ่งเรืองเล็กทีเอ็นมวยไทยครับแพ้เสียงข้างมากรุ่งเรืองเล็กทีเอ็นมวยไทยอยู่วันลุมพินีครับก่อนหน้านั้นก็ชนะยก2เพชรเอราวัณนะครับ คู่ชกไข่มุกขาวเบสชวดหรือว่าวันของโอมหรือว่าเพชร40,000นะครับ คนนครศรีธรรมราชซ้อมเพชร40,000ครับ รูปร่างช่วงชกได้เปรียบเลยทีเดียวเทียบตัวกันแล้วนี่ไข่มุกขาวประเภทเขาในเหนียวเหนียวหนึบนะครับแต่ว่าเครื่องร้อนช้า ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับ ฟอร์มหลังๆของไข่มุกขาวก็มีชนะน็อกเพชรทองกอการลวกนะครับที่ภาคใต้นะครับชนะเพชรทองมา คู่นี้นี่ต้นพยัคฆ์สุรินทร์น่าจะไปก่อนครับแต่ว่า ท้ายๆนี่ไข่มุกขาว ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกแล้วก็ เวทน้ำหนักพยัคฆ์สุรินทร์เนี่ย ก่อนหน้านี่ชกอยู่122 123ครับไฟนี่ปล่อยมา126 126 127ทางด้าน ไข่มุกขาวนี่เป็นมวยชกยูเวทนี่มาตลอดอยู่แล้วครับ คู่นี้มองว่า ท้ายๆไข่มุกขาวจะเบียดแซงได้ครับ เนื่องจากรูปร่างช่วงชกใหญ่ใหญ่โตมโหระทึกครับคู่นี้ ออกชอบไปที่ไข่มุกขาวเบสชวดครับผม คู่ชกพยัคฆ์สุรินทร์น้องชายจอมโหดมนาชิตันได้ครับ คู่เอกปีใหม่เอราวัณนะครับอดีตแชมป์102 ปอนด์ช่อง7สีครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับผม วงในมีขวางแทงฟอร์มล่าสุดเนี่ย แพ้คะแนนเพชรสยามน้ำดื่ม T2A Water อุบลหรือว่าเพชรสยามจอพัทยานะครับ คู่ชกดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมนะครับจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายเตะซ้ายต่อยซ้ายมัดคมครับมัดศอกคมมีเตะขา มีแข้งซ้ายรุนแรงครับฟอร์มหลังนี่ก็ มาสะดุดแพ้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือที่ช่อง7สีนี่แหละครับ ฟอร์มล่าสุดแพ้คมเพชรไป เจ้าดอกไม้ป่าเนี่ยข่าวๆมีอัดฉีดล่วงหน้ามาแล้ว100,000มวยมีแรงจูงใจครับ ส่วนรุ่นพี่ ปีใหม่นี่จังหวะฝีมือครบเครื่องเอาเกมคู่นี้ จะล่วงหล่นหรือว่าออกทะเลครับ <laughs> คู่นี้นี่ผม มองมาต้นๆถ้าเอาบ่ล่นเนี่ย ท้ายๆนี่ลงเหลี่ยมแข้งได้ครับคู่นี้ ว่าปีใหม่ เป็นรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีครับจัดจ้านกว่าครับคู่นี้ผม ชอบมวยจังหวะฝีมือครับมวยรูปร่างดีกว่าอย่าง ปีใหม่เอราวัณครับดอกไม้ป่าถ้าต้นๆเคาะบ่ล่วงบ่ล้นนี่ ท้ายๆ ออกทะเลได้คือกันครับคู่นี้ ออกชอบปีใหม่เอราวัณครับ สำหรับมวยชอบที่สุดในรายการตัวเดียวกลับบ้าน สัปดาห์นี้ผมชอบไปที่ เจ้า ไข่มุกขาวเปียจะอวดนะครับรูปร่างช่วงชก ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าในน่าจะบดตีอยู่ครับผม ส่วนคู่หนึ่งเนี่ย ออกตัววางทุนนะครับ เข้าวังไพนะครับ ถ้าเป็นรองแพงนะครับ แต่ถ้าบ่แพงนี่เข้า ถ้าราคาเบียดๆ นี่เข้าผักบุ้งหรือว่านฤเดชครับ แต่ว่าถ้าเป็นรองแพงเข้าวังไพครับผม คู่สองเนี่ย ไก่ทองพียูผ้าใบครับ ไม่ร่วงไม่พลาดร่วงหล่นเนี่ย เคยชนะมา เป็นมวยตัวยืนในรายการ น่าจะเอาอยู่ครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีข้อมูลมาฝากประมาณนี้ครับ ชอบๆ ก็ตามกันไปนะครับ รับฟังเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ